ยังลูกก็กินแต่เกียงดอกไม้นั่นแหละ
เพื่อนแม่ไม้โอชโบได้ตะกี้นี่ได้เว้ย
แกงหน่อไม้
อืม
อ่าขอเบิ่งดู
อันนี้ลูกไม้
คือว่า
เดี๋ยวละชอบ
อันนี้แน่มันเลย
นี่เนาะอันนี้เป็นภายในเฮือนเพิ่น
ก็ห้องเงินชาตินี่ลูกก็ทุกอย่าง
อยู่บ่
บ่เห็น
ปาดติโถเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้เพิ่นบ่อยู่ทุกคนปาดติโถ
บ่ได้บ่าว อยู่ผู้เดียว
เบิ่งเฮือน พวกพวกผู้รอคือว่าอยู่ได้หลายเมียแท้รอบ่พวก
โอโล
อยู่นำกันเท่าไหร่แต่ละมื้อนี่อยู่นำกันเบิดสามเลย
นี่ดิ
ตาม
นี่นะ
โอ้สุดยอดเลยเขาบ่บ่ผิดกันว่าอยู่นำกัน
บ่ได้ผิดบ่ได้หาย
นั่นน่ะบ่ผิดบ่ให้อีกแบ่งเบี้ยกันยังไงบัดนี้
สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็สิมาพาทุกคนมาเบิ่งเนาะทุกคน อันนี้เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าตะโอ้ยอยู่ทางฝั่งใต้เนาะ มื้อนี้โต่ยสิพาทุกคนมาเบิ่งคลิปที่มียอดวิวหลายที่สุดตั้งแต่โต่ยเฮ็ดมาเนาะทุกคนก็บ่คิดเลยว่าคลิปสิมาฮอดจุดนี้ทุกคน มาเบิ่งคลิปย้อนหลังปาดโตจนถึงขั้นแบบว่า สี่แสนหก แล้วทุกคนปาดโตเลยแบบว่ากลับมาย้อนย้อนเบิ่งคืนเนาะทุกคนคลิปนี้ว่าคลิปนี้นี่เป็นจั่งใดไปมาจั่งใดเนาะทุกคนก่อนหน้าที่แบบโต่ยสิมาถ่ายคลิปคลิปนี้ก็คือโต่ยได้มีการมาแจกของเด็กน้อยในหมู่บ้านแห่งนี้เนาะสังเกตเห็นก็สิมีเด็กน้อยแบบอ้อมหน้าอ้อมหลังมาเต็มเลยทุกคนเนาะมื้อนี้โต่ยเลยสิพาทุกคนไปเบิ่งครอบครัวที่มีเมียน้อยแล้วก็เมียหลวงอยู่นำกันเนาะทุกคนเนาะก็ก่อนอื่นเบิดเนาะก็พาทุกคนมาเบิ่งหมู่บ้านของเขาเจ้าเนาะทุกคนหมู่บ้านของชนเผ่าตะโอ้ยนี่ก็เบิ่งไปเบิ่งมานี่ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะได้ทุกคนคันสิว่าคือของชนเผ่าลาวลุ่มก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าสิมีระเบียงออกมามีขั้นไดขึ้นไปทางเทิงเรือนครัวก่อนเนาะแล้วก็แต่ว่าเขาเจ้ามักสิมามักอาศัยอยู่ก้องตารางคือกันอย่างประมาณนี้เนาะทุกคนนี่เบิ่งเด็กน้อยเต็มทุกคนย่างนี่อยากว่าลำบากเลยแหละตอนนี้นี่ไปไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปหาไปเน้นไปเจาะจุดว่าเขาเจ้าอยู่นำกันจั่งใดเนาะ
เงินเพิ่นทุกข์ยาก
เออผู้เดียวทำได้อยู่
อยู่ผู้เดียวอีก
ผู้เดียว
อ้าวเพิ่นคือมีลูกซะ
บ่มีลูกเพิ่นนะ
ฮะ
บ่มีลูกเพิ่น
อ้าวเพิ่นอุ้มอยู่หั่นเด้ซะ
เพิ่นบ่มีลูกเพิ่นหันน่ะบ่แม่นอันนี้เพิ่นนี่
โอ้อยู่ข้างหลังพุ่นน่ะ
เออ
โอ้
หันว่าแม่นนี่มีผัวแล้ว
ไปเบิ่งอันนี้ดูสบายดี
สบายดี
โอ้เฮ็ดอีสานกิน
บ่ได้กินอีหยังลูกก็กินแต่เกียงดอกไม้นั่นแหละ
เพื่อนแม่ไม้โอชโบได้ตะกี้นี่ได้เว้ย
แกงหน่อไม้
อืม
อ่าขอเบิ่งดูคือว่า
อันนี้ลูกไม้
เดี๋ยวละชอบ
อันนี้แน่มันเลย
นี่เนาะอันนี้เป็นภายในเฮือนเพิ่น
ก็ห้องเงินชาตินี่ลูกก็ทุกอย่าง
ทุกยาก
ทุกง่ายที่ทุกยากกับบ่ทุกแล้ว
อ่า
<laughs> เพิ่นก็นอนแบบนี้แล้วเนาะอยู่แบบนี้เนาะอันนั้นอันนั้นเพิ่นอยู่เป็นผู้เฒ่าอ่ะ
เออเท่าเท่าว่ามันเท่าธรรมดาเจียนป้าอันเนี่ย
ฮะ
แต่มันเย็น
แม่นหยังเจียนป้าแม่นหยัง
มันไปแล้วเขาอยาก
ฮะ
เบิ่งข่อยเปิดอยู่นี่จะเบิ่งเลย
อืมอันนี้มันเฮือนแบบของคนทุกข์ยากกันหมู่เพิ่นว่ะ
นี่อยู่นี่เด่นเป็ดกันมาไพ่ไหม้ก็เฮ็ดไหม้นี่
โอ้เงินเพิ่นไฟไหม้แล้วเพิ่นเหลือแต่ซ้ำนี่สิวะ อยู่บ่
บ่เห็น
ปาดติโถเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปเลย
อันนี้เพิ่นบ่อยู่ทุกคนปาดติโถ
ไปแล้ว บ่ได้มาเลย เพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่
เบิ่งเงิน เงินเพิ่นแบบ สุดยอดเนาะมีหยังก็เก็บมา
ปี สองพันสิบสามมันเขาให้ผมคนนึงรับที่แล้วให้
ให้ผ้าห่มผืนหนึง
หัวหน้ากุ๊กมาให้
เอาแล้วเพิ่นไปใส่แล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นไปป่า
ไปป่า
เออ
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายเพิ่นไป
อืม
ไปอยู่
สบายดี โอ้เฮ็ดหยังไม่เท่า
กระเจาะ
ฮะ
กระเจาะ
กระเจาะ
อ่า
กระเจาะไอ้หยังเนาะกระเจาะเนาะ อยู่ผู้เดียวไม่เท่า
เออ
เดียว
หึ
ผู้เดียว
อันนี้ได้
พวกตายแล้ว
ช่องนี้แหละ
อ๋อ
พวกมัน เมียป้ายได้นี่
ฮะ
เมียป้ายได้นี่เมียกกช่อง
เมียกกโอ้มีสองเมีย
หมอนั่นช่องเมียเออ
สองเมีย
เอาอีกอีก
นี่นี่เมียป้ายตัวนี้
อีกเมียหนึงไปใส่แล้วซะ
เมียนั่นมันเชียร์แล้ว
อีกเมียหนึงเสียแล้ว
เออพวกเพิ่นก็เชียร์แล้วยังผู้เดียวเพิ่น
เอา แสดงว่าไม่เท่าอยู่คนเดียว
เออ
อืม
โอ้ลูกหลานได้ซะ
ลูกหลานอยู่นำลูกนำหลาน
ลูกก็
อืมลูกนี่
อีหมอไปลูกนอนมา
โอ้ อยู่อยู่นี่น้ำกันแม่นบ่
เออ
กะมีลูกอยู่บ่ลูกผู้เก่าเด็กก็มีอยู่บ่อยู่นี่
อืม เออลูกผู้เก่าเพิ่นแล้วเพิ่นไป
ฮะ
เอออยู่นำลูกมันแล้ว
อืมก็ยังดีเนาะเพิ่นก็อยู่นำ ลูกเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้แบบเพิ่นมีสองสองเมียตะกี้อยู่น้ำกันเลย
อืม
มีน้อยมีหลวงอยู่น้ำกันเลย
ไม่นำกันเลยอยู่นำกันเลย
โอ้
ปืนดิจอก
คักเนาะ
อืม ก็นอนนำกันเลย
นอนกันสามคนเลย
มนุษย์ชามคนเลย
อ้าไม่เท่าคือว่าคักให้ไม่เท่า เฮ็ดจังไดไม่เท่าเบิ่งถามมึงดู
ไม่ไม่อ้างผมอยู่เลยไปนะ
เป็นจังไดนอนกันสามคน
เลย
นอนนำกันเลย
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 อืม
สามคนเลย
เออ
โอ้
ไปเพียยมหูดี
ก็เยอะงะ พัวบ้าอีหมอ
อยู่กลาง
ฮะ
กลางเลย
กลางเลย
ผัว ผัวผัวผู้รอคือว่าอายุได้หลายเมียแท้ รอป่ะผัว
บ่รอแล้วก็รอแล้วผัว
รอเลยเนาะรอได้สองเมียเนาะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เพิ่นแบบว่ายอมรับให้อยู่นำกันแล้วก็น่าจะบ่ได้ผิดได้เถียงกันเนาะ
บ่ บ่ได้ผิด
แต่เพิ่นเพิ่นเสียเสียไปนำกัน เสียไปเป็นหยังเมียเป็นหยังเมียน้อยเป็นหยัง
เป็นเป็นพยาธิแล้วเมียเมียกุก
เป็นพยาธิหมดสอง
อืมเมียกุกก้อนตายยึดหันกับพัวเพิ่น
อืมเอาคอเพิ่นเป็นหยัง
ฮะ
คอเพิ่นกับนายเพิ่น
หันและบาดหันพัวบ่ได้หัน
เพิ่นเป็นหยัง
บ่จักเลย บาดคอหันพัวบ่ได้เช่าพัวบ่เช่า
อืม อืม
มันเป็นจักสั่งมันเป็นมันไปบักตะกอกมาอยู่จักไม่พัวที
โอ้เนาะอันนี้ สุดยอดเนาะ
นี่แหละมันเป็นอยู่นำมันนี่แหละ
ฮะ
อยู่นำนี้แล้วลูกชายเพิ่น
เพิ่นเป็นหยังลูกชาย
บ่แม่นลูกเพิ่นนั่นลูกลูกลูกคันลูกเมียกกคันเพิ่นบ่มีลูกเพิ่น
ฮะ ลูกเมียกก
เออเพิ่นนั้นบ่มีลูก
อ๋อเอาอันนี้เพิ่นกับเพิ่นก็เดี๋ยวเมียกกบ่แม่นวะ
เออเมียป้ายนี่
เมียน้อย
เมียน้อยมาบ่มีลูกเพิ่น
อ๋อ เพิ่นบ่มีลูก
เออลูกลูกเมียกกนี่
แต่ว่าเพิ่นเป็นลูกเมียกกเนาะ
เออดูอยู่นำมื้อนี้
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าแม่เนาะไอ้เนาะ
<laughs> แล้ว
ผู้ใดก็อยู่ผู้ใดก็แม่คือกันเนาะ อยู่ร่วมกันจะคนอยู่นี่
เก้าคนและ
สองคน
เก้าเก้าคน
เก้าคนเดี๋ยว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 ไปก่อนผู้ผู้นะผู้
และอยู่ในเฮือนนี้
ผู้ผู้เป็นแม่เจ้ามีลูกทำกันเก้าคนลูกทำกันจะคน
ค่อยบ่
บ่อนาผู้อนา
แม่เห็นบ่
แม่นะ
แม่กกค่อยบ่
แม่ละ
สี่คนหักสองคนเอาเอาผัวอยู่บ้านเอิ้นผู้หนึ่งหันตาย
อ๋อโดยโดยเข้าใจละ
ยังแต่ผู้เดียวค่อยหักทั้งลูกค่อยทั้งเมียค่อยแล้วก็ทั้งแม่ค่อยนี้
อืม โดยโดยแต่กี้กะอยู่นำกันหมดเลยแม่นบ่
พ่อเขาจะตาย เอออยู่นำกันเห็นกะลูกอ้ายเขาแล้วหันเฮือนตลานค่อย
หึ
ว่าเฮือนตอนนั้น
บาบาฮูปต้น
ล้านค่อย
โดยโดย
ลูกลูกอ้ายค่อย
โดยโดย
บาบาฮูป
โอ้ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆอ๋อพี่ลึกเนาะเจ้าบ่เฮียนแบบแน่เจ้าบ่เฮียนแบบแน่
จ้าจ้าจ้า
เห็นไหมไม่ใช่
โอ้สองเมียอยู่นำกันตัว
<laughs> ค่อยบอลเลย
เป็นหยัง
ช่องช่องคือกันค่อย
แน่เห็นบ่
เมียลูกเป็นเป็ดหัน
ฮะ
อันนั้นผู้หนึ่งหันลูกเมียกกผู้หนึ่งหันลูกเมียปลาย
โอ้
อืม
อยู่นำกันเหรอ
บ่เชียร์แล้วเมียเมียเมียปลาย
อ๋อ
เมีย
กะว่าไปย่างอันนี้เพิ่นแบบว่า
เมียน้อย เออเมียน้อย
เสียแล้วเนาะ
เออเมียน้อยเชียร์แล้ว
เสียแล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่าอยู่นำกันเลย
อืม
นอนนำกันเลย
เออ
ไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เด้บัดนี้
อย่ารอเลยเนี่ยตัวนั้นไปยังไปไปแล้วอันอันป้าหุบตัวนั้นเลยว่าไกลเลยอ่า
<laughs>
ปีเตอร์นะหันได้นี่สามเมียนี่
ฮะ
สามเมียนี่
โอ้มีสามเมียเหรอเจ้า
ดีว่าบ้าเลย
<laughs> เพิ่นว่าหยอกไอ้ตี้
หันเลยลาน
ฮะโอ้ไปสร้างว่าเพิ่นฮู้เพิ่นก็เสียใจเด้น่ะไปว่าเพิ่นเฒ่า
มีอายุสี่สิบห้าสิบหกปี
อ๋อโดยโดย <laughs> นี่เบิ่งไปเบิ่งทางนี้หน่อยนึงเนาะโอ้ทางนั้นสุดยอดเลยเพิ่นกำลังแบบสานนั่นอยู่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการอยู่อาศัยของเพิ่นเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็เฮ็ดเฮือนแบบนี้แหล้วเนาะทุกคนเฮือนก็บ่ค่อนข้างว่าเอาว่าพออยู่เนาะหาแบบอยู่ตามธรรมชาติแล้วก็มาอยู่
จะลุงแห่ละดาจะลุงแห่จ้ะ
เบิ่งอันนี้นี่เป็นเฮือนครัวเพิ่นได้นี่แบบซ่อนลงมาลุมนี่เนาะทุกคนซ่อนลงมาลุมนี่เป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะแต่ว่าอันนั้นสิเป็นเฮือนเฮือนเทิงเพิ่นเนาะ
เรียนกับบ้านแห่นี่เลยเปลี่ยนโอนก็
สุดยอดเนาะเบิ่งงัวก็แบบนอนอยู่กลางเดินเลยอันนี้แหละเป็นวิถีชีวิตบ้านๆของแท้เนาะเป็นประมาณนี้เลยที่จริงมันก็ยังมีหมู่หลายหมู่บ้านอยู่เนาะแต่ว่าตัวก็คือสิ
บ้าน หันช่องเมียยังยังมุดสองคนน่ะนี่นี่ไปไป
อ้าวไปสนามไปเบิ่งตัว
นี่นี่นี่
ว้าคักแท้
เออ
นี่งัวเนาะ
หันยังยังเมียมุดมันยังสองคนเลย
ไม่มาอยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ด้วยกันเลยใช่ผู้หนึ่งจะมอยะปนำเลยนี่นี่เมียป้ายนี่
<laughs> แม่นเหรอ
นี่หันแลกปัวเมียกกอยู่หันยังอยู่เฮือน
อันนี้เพิ่นอยู่นำกันเลยเห็นบ่
อยู่ด้วยกัน
<laughs> โอ้สุดยอดหลาย
นี่เมียป้ายนี่
<laughs> ผู้ใดเป็นผัว
หันพวก
แม่นบ่เพิ่นนั่นแม่นบ่
เออเมียกกหุ่นอยู่เฮือนหัน
ปาดโถ
นอนนำกันเลย
นอนนำกันหมดสามเลย
เออ
ปาดรอขนาดเนาะ
เมียป้าด้วยนะ
<laughs> เพิ่นว่าหยอกสิติ
บ่มันหยอกเว้ยเมียนี่
แม่น่ะ
เออนี่เมียป้ายเพิ่น
เอา มาสอนมวยได้สนะเฮ็ดจังได๋จึงสิได้
นี่แหละอ้ายเพิ่นนี่เฮือนเฮาไปเบิ่งกันนี่แหละเอื้อยเพิ่น
โอ
เฮือนเฮือน้หั่นเอื้อยเพิ่นนี่
อันนี้เป็นเอื้อยเพิ่น
เออเอื้อยเพิ่นน่ะโถเฮาไปเบิ่งบางอย่าง
อืม
ตัวนี้เมียกกเพิ่นก็ยังอยู่เฮือนนั้นอันนี้เมียป้าย
โอ้มีแสดงว่าบ้านนี้มีสองครอบครัวเนาะ
มีช่องกับพวก
มีสองเมียแถมอยู่นำกัน
หมอนี่แห่งทราบ
โอ้ตารางกับเพิ่นน้อยเนาะอยู่นำกันเท่าไหร่แต่ละมื้อนี่อยู่นำกันเบิดสามเลย
เออตามเมื่อกี้
นี่นะ
โอ้สุดยอดเลยเขาบ่บ่ผิดกันว่าอยู่นำกัน
บ่ได้ผิดบ่ได้หาย
นั่นน่ะบ่ผิดบ่ให้อีก
เออ
แบ่งเบี้ยกันยังไงบัดนี้
แม่แม่ได้นี่เท่าเลยให้ลูกหลานเฮ็ดคอยเฮ็ด
ลูกจะคนละเจ้า
ไปจะ
ลูกนี่นี่ลูกชาย
เรียนมันจะไปบ้านไปไป
จะคน
ไปเออแล้วมาเรียก
ช่องลูก
สองเมียได้ลูกสองคน
เออ ลูกบ่
ลูกเมียกก
โอ้ยหลายแล้วลูกยิ่งมันเอาพวกมัด
เมียกกกันสี่คน
อ๋อทั้งทั้งหมดจะคนทั้งหมด
ห้าคน หกคน
อ๋อสุดยอดเลย
เรียกเมียกกกันช่องคน
เมียกกสอง
โอ้เมีย
เมียป้าย
ผู้หญิงมานำหนึ่งคน
เมียกกสองเมียน้อยสาม
เออ เมียน้อยหก
ฮะ
สี่สี่
ชี้แมว
สี่นี่
สี่คน
เออ
เป็นเจ็ดตัวซะ
เจ็ด
เย็ดเกาเย็ดตากันเนี่ย
โอ้สุดยอดเนาะ เอาบ่เจ้าก็เอาสองคนบ่
เออหมอนี่บ่
<laughs>
ตามเลยหมอนี่
หันก็สามคนนั่นเนี่ย
นี่ล้านคอย
ฮะ
เมื่อหันนะสามคนนั่นเนี่ย
ลานนะ
ล้าน
<laughs> โอ้สุดยอดเลยเมื่อหน่าสิมาเฮียนมวยนำก่อน
<laughs> เฮียนเฮียนก็ได้
<laughs> ได้ก็ได้เอาขอบใจขอบใจหลายๆโอ้สุดยอดเนาะอยู่นำกันเลยเพิ่นแบบสุดยอดเนาะทุกคน <laughs> นี่แหละเนาะเพิ่นกะแบบหาอยู่หากินบางคนกะนึ่งข้าวบางคนกะล้างถ้วยอย่างประมาณนี้นะเอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ